เพิ่งจะประกาศถอนหมั้นกับอดีตคนรักเพอร์รี่ เอ็ดเวิร์ดไปไม่ทันไร ก็มีข่าวว่านักร้องหนุ่มหน้าเข้มเซน มาลิก เริ่มปลูกต้นรักครั้งใหม่ซะแล้วล่ะค่ะ โดยสื่อเมืองผู้ดี The Sun เผยว่าเซนคุยกับสาวๆหลายคน แต่นักร้องสาวดาวเด่นแห่งค่ายดิสนีย์เซนดายาดูจะมาแรงที่สุดค่ะ แหล่งข่าวใกล้ชิดกระซิบว่าเซนนั้นเตรียมทาบเซนดายามาทำเพลงร่วมกัน เพราะว่าชอบแนว อาร์ แอนด์ บี แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าทั้งคู่จะเข้าห้องอัดกันเร็วๆนี้ด้วยละค่ะ ส่วนผู้คุ้มครองที่ศาลแต่งตั้งให้ดูแลบ็อบบี้ คริสติน่า บราวน์ก็ออกมายื่นเรื่องต่อศาล โดยอ้างว่านิก กอร์ดอนแฟนหนุ่มของบ็อบบี้ คริสติน่าเป็นต้นเหตุให้เธอเสียชีวิต ด้วยการมอมเหล้าและโคเคนให้เธอหมดสติ ก่อนจะกดหน้าเธอลงไปในน้ำค่ะ จนส่งผลให้บ็อบบี้ คริสติน่ากลายเป็นเจ้าหญิงนิทราตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาขณะที่โฆษกส่วนตัวของนิกก็รีบออกมาโต้กลับว่าคำกล่าวหานั้นใส่ร้ายป้ายสีนิกอย่างมาก เพราะแค่นี้เขาก็เสียใจกับการสูญเสียคนรักมากแล้ว ยังต้องมาเจอกับคำกล่าวอ้างไม่มีมูลที่เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้อีกต่างหากค่ะ ปิดท้ายด้วยนักร้องสาวสะโพกทอร์นาโดเจนนิเฟอร์โลเปซที่ถูกมาว่ามีแผนจูงมือแฟนหนุ่มรุ่นน้องแคสเปอร์สมาร์ทสละโสดรอบสี่นิตยสารโอเคเผยว่าเจโลอยากจัดงานแบบเป็นส่วนตัว แล้วก็ตั้งใจให้เป็นความลับสุดยอด โดยกะจะจัดเป็นงานเล็กๆ เหมือนมาปาร์ตี้มากกว่างานแต่งค่ะ เพราะไม่อยากให้คนจับตาว่าเธอสละโสดอีกแล้ว และแม้ว่าแคสเปอร์จะเข้ากันได้ดีกับลูกๆของเจโล แต่เขาก็ยังอยากมีลูกของตัวเอง ส่วนเรื่องนี้จะจริงหรือเปล่าต้องรอเจ้าตัวมา confirm ค่ะ